สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูเบนและครูวอนะคะ ในโครงงานเรื่อง Amazing Banana หรือกล้วยมหัศจรรย์ค่ะ ในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับกิจกรรม เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กล้วยหอมนมสดปั่น และเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของกล้วยค่ะ ถ้าเกิดเด็กๆพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ กิจกรรมกล้วยหอมนมสดปั่นนะคะ เป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพค่ะ ส่วนผสมนะคะมีกล้วยหอม นมจืด น้ำเชื่อม น้ำแข็ง และเครื่องปั่นค่ะ ถ้าเกิดเด็กๆพร้อมแล้ว เราจะไปเริ่มทำกันเลยนะคะ วิธีการทำกล้วยหอมนมสดปั่นนะคะ นำน้ำแข็งที่เราเตรียมมานะคะ เทใส่เครื่องปั่นเลยค่ะ ค่อยๆตักใส่นะคะเด็กๆ ขั้นตอนที่สองนะคะ เราจะนำกล้วยหอมที่เราผ่าเป็นแว่นแล้วนะคะ ตักใส่ในเครื่องปั่นเลยค่ะ เด็กๆกะเอาเลยนะคะว่าเด็กๆจะใส่ประมาณเท่าไหร่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะนำน้ำเชื่อมที่เราเตรียมมานะคะ เทใส่เล็กน้อยค่ะ เด็กๆไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะว่ากล้วยหอมเนี่ยเขาจะมีความหวานในตัวอยู่แล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะนำนมจืดที่เราเตรียมมา ตักใส่นะคะ เพื่อเพิ่มความมันให้กับน้ำกล้วยหอมของเราค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มปั่นกันเลยนะคะเด็กๆ เราก็จะปั่นไปเรื่อยๆเลยนะคะ รอน้ำแข็งกับกล้วยเข้ากันนะคะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สีของน้ำกล้วยหอมเมื่อเราปั่นออกมาแล้วนะคะ จะได้สีขาวเหลืองนวลๆนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมมากเลย หอมไหมคะครูวอ เดี๋ยวเราจะนำไปใส่แก้วเลยนะคะเด็กๆ เด็กๆสังเกตเนื้อของกล้วยหอมนะคะ เมื่อผสมกับน้ำแข็งแล้วก็นมแล้วนะคะ จะได้สีแบบนี้เลยค่ะ เด็กๆสามารถทำร่วมกับผู้ปกครองได้นะคะ และเราก็จัด จัดแก้วของเรานะคะ ให้ดูน่ารับประทานมากขึ้นค่ะ โดยการใส่ ชิ้นของกล้วยหอมที่เราเตรียมไว้นะคะ ตกแต่งเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ น้ำกล้วยหอมของคุณครูน่ารับประทานไหมคะ ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพของเราน้ำกล้วยหอมปั่น ต่อไปนะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของกล้วยกันเลยค่ะ ถ้าเกิดพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
ต่อมานะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของกล้วยกันค่ะ ประโยชน์ของกล้วยนะคะ ก็มีมากมายเลยค่ะ เช่น ลดความอ้วนค่ะ แก้ท้องผูก รักษาไมเกรน ลดความเครียด บำรุงสายตา บำรุงกระดูก บำรุงหัวใจ ลดโลหิตจาง และทำให้เรานอนหลับพักผ่อนได้อย่างสบายค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับการเรียนรู้โครงงานเรื่อง Amazing Banana หรือกล้วยมหัศจรรย์ เด็กๆก็ได้เรียนรู้มากมายเกี่ยวกับเรื่องของลักษณะของกล้วย ลักษณะต้นกล้วย ชนิดของกล้วย ประโยชน์ของส่วนต่างๆของกล้วย กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ การทำปืนจากก้านกล้วย หรือการปลูกกล้วย ประโยชน์ของกล้วย และที่สำคัญเด็กๆได้ทำเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กล้วยหอมนมสดปั่นกันด้วยสำหรับวันนี้ครูวอและครูเบนขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย